อ๋อเราต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะคะถึงจะเจอหลวงปู่ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ รูปนี้เป็นรูป หลวงปู่ศิลานะคะจะอยู่ตรงข้ามกับวัดที่หลวงปู่ จำศีลอยู่นะคะ
น่าจะขายออกดีอะ
เนี่ย ตรงนั้นหรือเปล่า อันเข้าไปกราบหลวงปู่ต้องเดินตรงไปหรือไปตรงไหนคะ
เข้าไปข้างในเลยจ้ะ
เข้าไปตรงนี้
พี่เข้าซอยนู้น
เอาเล็กเซลนี้ซอยนี้โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เข้าซอยนี้ค่ะต้องรีบนะคะ หลวงปู่อยู่ 2:30 ถึง 2:30 ค่ะ อ๋อ
เป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าของหลายๆคน
หลวงปู่มาแล้วนะคะ
นะครับเนาะวันนี้ก็ด้วยความเมตตาลูกศิษย์ลูกหา นะครับก็จะ ถือว่ามานั่งเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกให้หลาน นะครับ อันนี้เราก็จะ ไม่ยืด
ต่อไปให้พวกท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพร อันเป็นมงคลในขณะที่องค์หลวงปู่ นั่งอธิษฐานจิตวัตถุมงคลเป็นลำดับต่อไป
เสือเหลืองไม่เสียเหลืองก็ไม่อยาก
<laughs>
หน่วยงานราชการครับหลวงปู่
คนเยอะมากเลยนะคะ คลื่นมหาชน หลายพันคนนะคะ เป็นหมื่น เล็ก นะอ๋อเงินเหรอ
ถวายการรำเพลงต่อไปเด้ออายเด้อเปิดมาให้คุณแม่เด้อนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะ ค่ะคุณแม่ขออนุญาตถวายการฟ้อนรำให้หลวงปู่
เป็นบุญของลูกเด้อที่ได้มาใกล้ๆหลวงปู่
เดินไปนิดนึงนะพี่เด้อ นะ ท่านที่เข้ามาแล้ว ยกสาธุใส่หัวแล้วก็เดินเลยนะพี่เด้อ ผู้ใดยังไม่ขอให้เพิ่นรวยไว้ให้เด้อปู่เด้อ ผู้ใดยืนแซงก็ให้ผู้ละล่อคิ้วหูพี่นาพี่ฮื้อผู้ละ
โอ้ย ได้เป็นบุญที่ได้มา กราบหลวงปู่วันนี้
ใจเย็นๆนะท่านนี่เด้อ
ได้เข้ามาอยู่ใกล้ๆหลวงปู่
สาธุให้เรื่อยๆสุขคนนั่นล่ะ ผมเอาเรียนไม่ซื้อดอก
มา
คุณนี่แม่เราเรียนเอาว่างันเรายาน เรายานเราบ่รวยไง นะก็ถือว่าเป็นบุญด้านไหนด้านไหน เอาด้านนี้ใจเย็นนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ท้ายๆที่โชคดีหลาย ผู้ใดอยู่ทางท้ายๆจะโชคดีแห้ง
วันนี้เป็นบุญจริงๆค่ะ
เดินเลยเด้อไม่ต้องนั่งนะครับ ไม่ต้องนั่งเพราะว่าถ้าเรานั่งปุ๊บ ผู้อื่นก็จะเหยียบ หมู่ห้องไปพร้อม นะครับ โอเค สามีภรรยามาด้วยกันก็บอกเลยพี่เด้อ บอกแม่นั่นผัวเมียว่าบ้านเราเมียยืนเสื้อนี่เราเบียดเนี่ย <laughs> ต้องบอกนะครับมานี่มานี่เดินมานี่ครับเดินมานี่แล้วก็ต้องเหล็กเข้ามาตรงนี้ เอาเหล็กเข้ามา โอเค
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาสุขี ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุขอให้หมดหนี้หมดสินเด้อต่อไปนี้หมดหนี้หมดสินโอเค
สา
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ เผื่อคนอยากมาไหว้มีจิตศรัทธาไหว้หลวงปู่นะคะผ้าไตรนะคะ
เชิญครับเชิญครับนะก็
ที่ญาติธรรมญาติโยมมาถวายนะคะ